อ่ะเอาล่ะทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กันใน map Attack on Titan Revolution เนาะซึ่งวันนี้ก็จะมา สอนเล่น อาจจะไม่เซียนเท่าคนอื่นนะครับ แต่ก็อยากสอน อย่างแรกตอนเราเข้าเกมเนี่ย ให้เรามาที่ customize นะครับ แล้วก็โค้ดเนี่ยใส่ได้ตอนเวล5นะ เพราะงั้นก็เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะทิ้ง โค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เราไปดูที่ customize ก่อนเนาะ มันก็จะโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็แต่งตัวตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ผมแต่งไว้ประมาณนี้แล้วเนาะ เปลี่ยนทรงผมดีกว่า เอาเป็นทรงไหนดี อุ้ย ทรง อ่ะ ทรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เรามาดูกันที่ส่วนที่สำคัญครับ ก็คือส่วนนี้เนาะ ก็คือเป็นโล่ตัว F ตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือสุ่ม clan ซึ่งแต่ละ clan น่ะก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ ยกเว้น common เนาะ common คือ ไม่มีอะไรเลยนะ เพราะงั้นก็ พยายามหา rare ขึ้นไปนะครับ ดีสุดก็เป็น epic เนาะ ถ้าที่คนธรรมดาจะมีดวงหาได้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีเนี่ยก็ 400 การันตีแน่นอนหนึ่งรอบนะครับ legend อันนี้แทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถเก็บ clan ได้หนึ่ง clan ครับ กดเปลี่ยนตรงนี้เนาะ ถ้าอันนี้คือลบ clan นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง วิธีฝากเนี่ยก็คือกด deposit ตรงนี้นะครับ มันจะฝากให้เลยเนาะ เรามาดูกันที่เกมหลักกันดีกว่า เกมหลักเนี่ยให้เรากด play ไปนะครับ หรือถ้าอยากจะจอยเพื่อนอ่ะ ให้กด friend ตรงนี้เนาะ แล้วก็ใส่ชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะวาร์ปไปเลยเนาะ ถ้าใส่ชื่อตรงนี้ โอเค เดี๋ยวรอโหลดอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะ ผมปรับภาพต่ำไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ลื่นไหลในการทำคลิปนะครับ เพราะว่า มันจะแหลกตอน คนดูดูเนี่ยครับ มัน มีปัญหาแค่ตรงนี้เนาะ อันนี้จุติ quest ก็ถ้าเราทำไปเรื่อยๆแล้วก็มารับตรงนี้ได้นะครับ กดเคลมได้เลยเนาะ แล้วก็ส่วน equipment อันนี้ก็เป็นอัปเกรด อัปเกรดเนี่ยควรจะอัพทุกอย่างอย่างละหนึ่งก่อน ควรจะอัพ ทุกๆอันให้มันเท่ากันครับ เพราะว่ามันจะได้เป็น pot เนาะ เอาไว้เลื่อนระดับในการลง mission ครับ ส่วน skill เน้นเป็น damage เพราะว่ามันมี skill มีประโยชน์เยอะนะครับ หรือมันก็แล้วแต่สายคนเล่นครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ส่วน perk ก็จะเป็น พลังแฝง ใส่ได้แค่หนึ่งอย่างครับ จากทั้ง4อันเนาะ ให้เราเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนกระเป๋าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น clan เนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อไปก็คือ Market Market เนี่ยมันจะใช้เป็นเพชรอันนี้สุ่มนะครับ หาได้จาก quest นะครับ คุ้มสุดก็จะเป็น spin เนาะ ก็จะเป็น spin ครับ ถ้ามีดวงก็ซื้อ spin ไป หรือถ้าอยากได้ของตกแต่งก็ซื้อกล่องไม่ก็ดาบตรงนี้ได้ อันนี้มันจะล็อกผลให้เลยครับ แต่อันนี้มันจะสุ่มเนาะสามอันนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยเราไปลองเล่นกันเลยเนาะ ผู้เล่นเริ่มแรกเนี่ย จะเลือกได้แค่ระดับ easy นะครับ พอร์ตก็คือมันต้องอัพ ค่า stat gear ให้เต็มทุกอย่างนะครับ อย่างละ1หรือ2ก็ว่ากันไปเนาะ ด่านที่ง่ายเนี่ยก็จะเป็น Outskirts นะครับ ไททันมันอยู่กันเยอะ แล้วก็หาง่าย ผมก็จะเลือกเป็น Outskirts เนาะ ส่วนด่านอื่นอ่ะก็แล้วแต่คนชอบ แต่ป่าเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันกว้างเกินไปนะครับ มันกว้างมาก จะหาไททันยากเนาะ เราเลือก Outskirts นี่แหละไวสุดละ เราก็เริ่มไปเลยเนาะโซโล่ง่ายๆ โอเค เรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาอยู่ในหน้าเกมละ ตั้งแต่สีฟ้าเนี่ย ม่วงๆตรงซ้ายล่างเนี่ยก็จะเป็นแก๊ส ส่วนสีแดงก็เป็น ดาบนะครับ ส่วนตรงกลางก็เป็นเลือด ส่วนอีกอันหนึงผมไม่แน่ใจเนาะ อาจจะ ไม่พูดดีกว่า เพราะว่ายังไม่รู้ Q กับ E เป็นสลิงนะครับ ส่วน เห็นตรงเมาส์ตรงกลางจอไหม ก็จะเป็น ไอ้ตรงที่มันเป็นซ้ายขวาก็จะเป็นการยิงสลิงนะครับ ถ้าผมกด Q กับ E เนี่ยมันจะยิงตามจุดที่มันพุ่งใส่เนาะ ตามจุดที่มัน mark ให้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปหาไททันกันเลย กด spacebar เป็นการ boost นะครับ วิธีการฆ่าไททันอ่ะ ให้เรากด Caps Lock มันจะได้ง่ายๆ คล้ายๆกับ Untitled นะครับ มัน หลักการเดียวกันเลย ก็จะมีประมาณนี้เนาะ คล้ายๆกับ Untitled เลยนะครับ ให้เราอ้อมไปด้านหลังแล้วก็ฟันคอ แค่นี้ วิธีก็คือกดสลิงเส้นหนึ่งครับ Q หรือ E ก็ได้แล้วแต่เราถนัดแล้วก็อ้อมไปด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะครับ แต่ผมจะชอบไปด้านซ้ายเนาะ แล้วกด spacebar แล้วค่อยกด E ทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นกลางจอให้วิธีการกดเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ เอ้ย ไม่ตาย เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบนึง ตายละก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะเล่นง่ายเนาะเกมนี้ เอฟเฟกต์ก็สวยนะครับ แต่อันนี้ผมปรับภาพต่ำเพื่อง่ายต่อการทำคลิป นะครับ คนดูจะได้ไม่กระตุกเท่าไหร่ นะครับ มันเป็นที่โปรแกรมหรือ การ์ดจอผมเน่าก็ไม่รู้นะครับ น่าจะการ์ดจอแหละ แล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆเนาะ ดาบบินไม่ต้องไปเปลี่ยนเนาะ จนกว่าสีแดงมันจะหมดนะครับ แต่ถ้าใกล้หมดอ่ะควรเปลี่ยนแล้วนะ แล้วถ้าโดนไททันจับเนี่ยแล้วเราไม่มีดาบเราก็จะโดนกินนะครับอันนี้ต้องระวังด้วย อุ้ยไม่โดน อุ้ย โอเคก็ยังเล่นชิวๆเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปรีบร้อนเนาะเกมนี้ โซโล่ก็ยังง่ายสุดนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องไปยุ่งกับใครเนาะแล้วคนอื่นก็จะไม่แย่งเวลเราด้วย โอเค เหลืออีก11ตัวนะครับ easy ก็จะให้ค่าไททันแค่20ตัวเนาะ ทุก map เลยนะครับ อุ้ยเอ้ย เอาไม่โดนอีกอะ โอเคโดนสักที เออแก๊สเกมนี้กับดาบมันหมดง่ายมากเลยนะต้องระวังด้วย วิธีการเปลี่ยนแก๊สหรือดาบเนี่ย เอ้ยส่วนดาบเนี่ยให้กดตัว R นะครับเปลี่ยนได้2-3รอบเนาะ ถ้าดาบยังมีอยู่เนี่ยให้กด R 2รอบนะครับรอบแรกมันจะเป็นการทิ้งดาบเฉยๆเนาะ ส่วนแก๊สเนี่ยเราต้องไปไอคอนเหลืองๆนะครับเดี๋ยวผมกลับฐานกัน ว่าแต่ฐานอยู่ไหนเนี่ย ฐานอยู่ไหนวะ ปรับภาพก่อน เออฐานชิบหายละฐานอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย สวยละ เฮ้ยเดี๋ยวผมตัดเป็นตอนที่เปลี่ยนแก๊สเลยนะครับ ได้แล้วนะครับกว่าจะเปลี่ยนได้มันจะเป็นสัญลักษณ์นี้นะเป็นสีเหลืองๆตรงนี้นะครับคือที่เปลี่ยนแก๊สเนาะ แล้วก็มันนัวต่อได้เลยนะครับ โอเคมีแก๊สแล้วเราห้าวได้แล้ว เฮ้ยไม่โดนได้ไง เอ้าไม่โดนอีก อุ้ยถ้าโดนจับมันจะเป็นอย่างนี้นะให้เรากดปุ่มให้ทันครับไม่งั้นจะโดนกิน แต่โดนกินรอบแรกไม่น่าจะตายนะ โอเคถ้าติดคีย์มันจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ แบบเมื่อกี้เนาะ โอเคเราเก่งละเราห้าวได้แล้วตอนนี้ ชิปลิงสองตัว อุ้ย ทำไมผมไม่ฟันวะเมื่อกี้ โอเคลิงตัวเดียว ชึบ เรียบร้อยเอ้า เฮ้ย นี่ไง พอฆ่าเสร็จ เอ้ยพอทำภารกิจเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราออกก่อนเนาะ มันจะ drop perk แน่นอนหนึ่งอันนะครับ แต่ระดับไหนก็ไม่รู้นะ มันแล้วแต่ดวง ก็ยังมีประมาณนี้ครับในการเล่นแบบ Attack on Titan Revolution เนาะ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ฟาร์มแต่อสุราเนาะ โอเค ก็ยังมีประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ